ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ วันนี้นำท่านมา ชมรายการมวยดีที่ อำเภอกุดชุมครับ
เป็นคู่มวยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็น
ในพิธีการ
บุญประจำปี ของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมครับ
ให้เรียบเรียงรายชื่อไว้ครับพี่พลากร ทีมงานก็
ในศึกบุญคูณลานอำเภอกุดชุม
ในพิธีการของเราก็เตรียมพร้อม หลังจากนั้นเราจะเช็คคู่มวยคู่ใหญ่ฮะมวยคู่ใหญ่ที่
โดยท่านนายอำเภอสรวิทย์สมพงศ์ครับนายอำเภอ
จะพิธีเปิดงานเมื่อสักครู่นะครับ
ทรายมูล แล้วก็มอบหมายให้ก๊อฟทรายมูล เสียยาจันทเบี้ยวครับรับหน้าที่เป็นผู้ประสานคู่มวยครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของมุมแดงครับ เก่งกอสกุลแก้วครับนี่นักชกวัย 11 ปีจาก อำเภอสิรินธรครับช่องเม็ก อยู่ในการดูแลของอาจารย์ เกียงศักดิ์แก้วเนตรครับ
น้ำเงินครับพี่เลี้ยงน้ำเงินมาเพิ่ม500 บาทครับพี่เลี้ยงน้ำเงินให้มาเพิ่มอีก500 บาท เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้
ส่วนมุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านของเพชรพระกาฬ
โอเค
ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับนักชกวัย 11 ปีจากจังหวัดชัยภูมิ
วันนี้ไปกับ 1,000 บาทนะครับ
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามวันนี้จัด
5 ยก 2พัก 2
คู่มวยเด็ก
เป็นคู่ 5 ยกคู่แรก
ถือว่าเป็นอนาคตดาวรุ่ง
คู่นี้2พัก 2 ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ในวงการมวยต่อไปครับ คนนี้มีรางวัลพิเศษเป็นกระดับที่
เป็นมวยเล็ก
1,000 ครับ
แต่ว่าใหญ่กว่าคู่เมื่อกี้นิดนึง
แดงนี่จากอุบลน้ำเงินนี่จากชัยภูมิครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามต้องขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่าง ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคลินดวง โดยคุณหมอสุทัศน์ศรีเหม่นครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ
โอเค
เสียทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตเจ้าของ สีเสื้อทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตโดยเสียทรงฤทธิ์จิกมะนาวครับ ให้การสนับสนุนขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์หยกขาว ขอบคุณสุวัฒน์จินประชาสุวัฒน์พันยางพร้อมด้วยรัตน
ผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่า
บริการ ขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงครับ
หลังจากมวยคู่นี้ชกเสร็จ จะเป็นมวยหญิงครับมวยหญิง
เชียร์ไปตู้ดูไปตู้ฝากไปหูรุดเจ็ดสีครับ
เพชรสามารถสออุดี้ยิมกับเพชรอีสาน ประจนภัยยิมซึ่งเป็นคู่ต่อไปหลังจากนั้นเป็นคู่พิธีการ เป็นคู่ของก้องเมืองเกตกับธนูทองซึ่งเป็นคู่เปิดงานวันนี้คู่ในพิธีการนะครับอยู่ในสภาพพร้อม
นี่ครับกำลังไหว้ครูครับทางด้านของ
มวยหญิงครับส่งทุนการศึกษาเลยครับ
เพชรพระการทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับลูกหลานจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์
ทุนการศึกษาส่งมาเลยครับส่งมาเลย
จังหวัดชัยภูมิครับโดยมีเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวครับให้การสนับสนุนครับ
ส่งมาครับส่งมา
นี่ถือว่าเป็น
ขอบคุณครับทาง
ยอดมวยเด็กฝีมือดีจากจังหวัดชัยภูมิครับ ส่วนมุมแดงก็ถือว่ามาฟอร์มกำลังฮอตนะครับทางด้านของเก่ง กอสกุลแก้วครับมาดูลีลาการไหว้ครูของ
ฝ่ายครูสวยงามครับเป็นคู่เปิดเกมคู่สองวันนี้
มุมน้ำเงินครับ
ให้แฟนมวยได้ติดตามถือว่าสุดยอดครับสุดยอด
ลีลาการไหว้ครูถือว่า
เพชรอีสาน
สุดยอดครับ
ผจญภัยยิมให้ส่งทุนการศึกษาเดี๋ยวนี้
ขอบคุณ FC ขอบคุณ
มวยหญิงคู่ต่อไปครับ
แฟนพันธุ์แท้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นี่รายการมวยดีที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับอาจารย์ สุนทรศรีบัวลาครับกรรมการห้ามบนเวทีครับวันนี้เราใช้กรรมการจาก จังหวัดยโสธรครับมีอาจารย์ชาติชายอาทิตย์ตั้ง
แดงแสนเก่งครับ ทีมงานสอสกุลแก้ว ปกติเป็นกอสกุลแก้วนะครับแล้วก็ทาน้ำเงินเพชรประการ
โอ้
ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต
สลับมุมครับสลับมุมครับ สลับมุม
ตัวนี้ไปกับ 1,000 บาทนะครับ5 ยก
แดงนี่ก็คือ
2 พัก 2
เพชรพระการ
หลังจากคู่นี้เป็นมวยหญิงตามที่
ทรงฤทธารานสปอร์ตครับแม่
แฟนๆรอคอยครับซึ่งเป็นมวยหญิง
โคศกสนามนี่ล่อเอา
ในพิกัด 47 ให้
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำนี่ปล่อยไก่เลยครับ
เพชรอีสานนะครับแจ้งทุนการศึกษาเดี๋ยวนี้ ผู้นี้ยังใช้กรรมการสุนทรศรีบัวลาครับ
มาเริ่มยกแรกครับ คนนี้ แดงก็คือเพชรประการทรงฤทธารานสปอร์ตครับส่วนน้ำเงินนี่เป็น เก่งกอสกุลแก้วครับ
วันเสาร์ก็ตัดสินที่ช่อง 5 แฟนๆที่ติดตามวันอาทิตย์ที่ช่อง 36 อาจารย์สุนทรตัดสิน ทางวันเสาร์วันอาทิตย์ แฟนๆที่ติดตามรายการถ่ายทอดสด
วันนี้แฟนมวยเยอะครับ ย้ำเลยครับแดงก็คือเพชรประการทรงฤทธานสปอร์ต
วันนี้อาจารย์สุริยาจันทเบี้ยว
ส่วนน้ำเงินนี่ก็คือเก่งกอสกุลแก้ววันนี้เป็นผลงานของหนุ่มก๊อฟ
ท่านเลขานายก อบต. ดูลาด
สายมูลสนุกเกอร์ครับ
ทีมงานประกบคู่มวยเสียท็อป
แล้วก็เสียยาจันทเบี้ยวครับ
สายมูล ผมในนามของสมิงดำเมืองยศ
นี่
โฆษกชมรมกีฬามวยยโสธร
ยกแรก
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับ วันนี้ขอบคุณเหยี่ยวดำมวยสยามครับวันนี้มาไลฟ์สดเหยี่ยวดำมวยสยาม นี่ก็ทีมงานเดียวกันครับทีมงานเดียวกัน รายการใหญ่ๆทุกที่ ไปด้วยกันตลอด
นี่ยกแรกครับ แดงนี่จากชัยภูมิครับน้ำเงินนี่จากอุบลนะครับแก้ข่าวนิดนึง พี่สมิงดำเมืองยศแก ปล่อยไก่ครับ มาทำให้ หลงไปด้วยครับ
ปีนี้ พี่น้องชาวอำเภอกุดชุม
อ้าว
ทั้ง9ตำบล ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับดีใจที่
ดูยกแรกครับดูยกแรกครับ
4 ปี 3 ปีที่ผ่านมา
มามวยไอแอดครับ
ไม่ได้ดูมวยครับ ไม่ได้ดูมวยแต่ว่านายอำเภอคนนี้ ย้ายเข้ามาใจตรงกันกับนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
นี่ยกแรกครับ แดงนี่เพชรพระการครับ
ใจตรงกันครับเป็นลูกพี่ผมทั้งสองคน
น้ำเงินนี่เก่ง
<laughs> เป็นลูกพี่ผมทั้งสองคน
ลีลา
ท่านนายกมงคลชื่นตาครับนายกเทศมนตรี
อาวุธ ถือว่า ออกแล้วเนียนตาทั้งคู่ครับ
ที่ใจถึง วันที่ 18 มีนาชมอีกชมอีกสุดยอดครับสุดยอด
นี่ยกแรกครับ นี่ยกแรกยกแรกครับ แดงนี่ถือว่าเป็นนักสู้จากเกษตรสมบูรณ์
นี่ ควิกมาอาจารย์สังคม ว่าไปอาจารย์สังคม
จังหวัดชัยภูมิครับโดยมีเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวเจ้าของทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับมวย
ให้การสนับสนุนครับ
ไอ้แอดคู่นี้คู่ที่สอง เดินไปครับแสนเก่ง สอนสกุลแก้ว เพชรประการน้ำเงิน โอ้แสนเก่งบางบุกเท้าขวา
นี่ยกแรกครับอาจารย์สุนทรศรีโบลาครับ
เดินเข้าไปโอ้
ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับดูบรรยากาศ ภายใน
เพชรประการเตะซ้ายขวาโอ้โหนี้
สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวที่ว่าการอำเภอกุดชุมครับแม่แฟนมวยเยอะครับ
ปั๊มแล้วตี แทงโอ้เพชรประการ
นี่จัดให้ชมฟรีครับต้อ
แสนเก่งตอบโต้มา
งช่วยกันส่งเสริมครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
กรรมการสุนทรศรีโบราณแยกออกมา กลางเวที
ให้โอกาสลูกหลานได้มีเวทีได้
วันนี้พี่น้องแฟนมันมวยเยอะจริงๆครับ
ต่อสู้ได้เคลื่อนไหวครับ
นายก องค์การบริหารทุกตำบลครับถ้ามาถึงเชิญ
ดูครับ
บนประรำพิธีเลยครับเชิญบนประรำพิธี
เก่งนี่น้ำเงินพยายามที่จะคล้องในครับนี่ยกแรกครับ
ท่านกำนันทุกตำบลด้วย
มา
มวยคู่ที่สองครับ เต้ โอ้
โลมาโอ้โห
ล้มลง
หมดยก
หมดยก
หมดยกครับหมดยกที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับโอ้นี่ครับ
โอ้โหเป็นยังไงครับเสียลุง
ดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศครับ
คู่นี้ประทับใจครับประทับใจ
ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดจริงเลยครับคุณสมิงดำครับ
นี่ครับแฟนมวยทั่วทุกสารทิศครับ
แต่วันนี้เรามา ชมมวยแล้วก็ได้
งานบุญคูณลานของพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมครับ
สดๆครับ อาจารย์สมิงดำเมืองยศ
ชกเสร็จไปคืนที่มุม นู่นนะครับมุมระฆังครับมุมระฆังรวมที่ชกเสร็จแล้วนะครับก่อนไปส่งที่มุมระฆัง
นี่ครับต้องชื่นชมท่านนายอำเภอครับ
ถ้าใครไม่มาส่งครับเสีย 2,000 บาททุกคู่นะทุกนวม
นี่ซุปเปอร์ฝนซุปเปอร์ เพชรสายฝน
ทุกตัว
ครับ
เสีย 2,000 นะเสีย 2,000
บรรยากาศภายใน
ผมมั่นใจเหลือเกินว่างานศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
เวทีมวยชั่วคราวหน้า สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
3ปีที่แล้วเนี่ยมันเตะตัดขาผ
22 กุมภาพัน
มจำได้ครับ
ธ์ 2565 ดูบรรยากาศครับแฟนมวยนี่เยอะครับแฟนมวยเยอะครับ
ปีนั้นมันเตะตัดขาโอ้โห อาจารย์สมิงดำเลยอกหักอกหักอาจารย์สุนทร <laughs> อกหักครับปีนั้น ปีนั้นอกหักปีนี้ ท่านนายอำเภอกับท่านนายก
เอามาดูยกที่สองครับ
ใจเดียวกันจริงๆครับพร้อมกับท่านดร.พิกิตศรีชนะเลขารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมใจเดียวกันครับท่านผู้ชมที่เราครับ
มาดูว่าทางด้านของเพชรพนักการ
ยกที่สองเริ่มขึ้นแล้ว
ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตมุมแดงน้ำเงินเก่งก่อสกุลแก้วครับ
ยกที่สอง เพชรประธานน้ำเงิน
ที่ยกที่สองครับ
แสนเก่ง ล็อกตี โอ้โห
มวยเล็กๆครับ
โอ้ย
หลบมา
เป็นไงยกสองเป็นไง
ยกสองปั้มแล้ว
ยกที่สองครับ ดูถือว่าเริ่มทำได้ดีครับทางด้านของ
วางซ้าย เพชรประการ
เพชรบึงกาฬครับ เพชรพระการ
จับตี คนละที โอ้แทงคนละทีโอ้โห แม่ มันจริงๆครับมวยคู่นี้
ขอบคุณผู้สื่อข่าวนะครับวันนี้ทางเหยี่ยวดำมวยสยามไลฟ์สดครับไลฟ์สด ดูแฟนเพจของเหยี่ยวดำมวยสยามก็ดูได้ดูย้อนหลังได้นะครับ YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม
โอ้
โอ้ กรรมการสุกรศรีโบราแยกออกมา แสนเก่งเพชรประการ
นี่ยกที่สองครับแดงเพชรพระการ
แสนเก่งวางไปไม่โดน
นักชกจากชัยภูมิครับส่วนน้ำเงินนี้ก็จาก
โลนี้ปั๊บ
สิรินธรครับทางช่องเม็กอุบลราชธานีครับ
แทงเข้าไปโอ้โห เพชรประการ แทงขวาล็อกมานี่ อย่ามาได้ตีซ้าย แทง
ดูครับ โอ้วันนี้แฟนมวยถือว่า
ได้เฮ
เดินคนละ
เยอะ
ได้เฮ
ที
ต้องบอกว่าเยอะ
เริ่มมีเสียงเถียงกันอีก เริ่มทะเลาะแล้วเริ่มชวนทะเลาะ
ส่วนตลอดเดือดครับคู่นี้เดือดแน่นอน
นี่ยกที่สองครับคู่นี้สู้กันที่5ยกครับ
เดินไปครับแสนเก่ง
รางวัลพิเศษไปกลับที่ 1,000 ครับ
โอ้ โดนซ้ายของเพชรประการเพชรประการเตะซ้าย ตีซ้าย โอ้
ลงไม่ลงลง้ไม่ลง
ปั๊มโอ แม่ มันจริงๆครับ วันนี้แฟนมวยมาทั่วทุกสารทิศเลย
พยายามใช้เหลี่ยมครับ
ประมาณ 30,000 คนแล้ว
30,000 แล้ว
ตอนนี้ 30,000 คนมาแล้ว
ถือว่าเป็นรายการมวยฟรีที่
เรากะประมาณ 30,000 คน
น่าสนใจครับ นี่เป็น
ถ้าบัตร 250ตอนนี้ก็ตกไป 400,000 แล้ว
ยกที่สองครับ แดงเพชรพระการนักชกจากชัยภูมิครับ
แสนเก่งต่อยว้าวแทงเลยนี่
ดูน้ำเงินนี่จากอุบลครับ
เพชรประการมาไงแสนเก่งตี
นี่จากช่องเม็กซิลินทรครับ
โอ้ย
อุ้ยเอ้า
ดูครับแลกในกันเลยครับ
มันชกเอาใจท่านนายก
โอ้
โอ
ยกที่
้
หมดยกที่สองครับท่านผู้ชม
สองครับ ค
แมู่สุดยอดจริงๆครับแม่เนี่ยเบียดทุกยกครับอย่างนี้
นี้นี่สนุกครับ นี่พี่เลี้ยงของ
แฟนมวยได้ติดตามถือว่าผลงานประทับใจ
มุมแดงนี่เป็น พี่สาวครับพี่สาว
ผลงานประทับใจ
เป็นสุภาพสตรีครับ
วันนี้ขอบคุณท่านสจ ทุกพื้นที่ ท่านสจเศรษฐการกองสีมานะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วด้วย
นี่ ทีมงานของ ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับทางด้านของมุมแดงครับ
นะครับวันนี้ทีมงานของเรา พร้อมที่จะ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่ก็คืออาจารย์เกรียงศักดิ์แก้วเนตรครับ
มาน้ำเงินยัง น้ำเงินเอามา
นี่ครับอาจารย์เกรียงศักดิ์แก้วเนตรครับ
6,000 อาจารย์
นี่ท่านนายอำเภอครับอยู่ ประลำด้านบนครับถือว่า
ผมจำได้แล้ว
เป็น ต้องบอกว่าเป็นพ่อเมืองที่สนับสนุน
ให้
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับบุญคุณลานปี 65นี่จัดให้ชมหนึ่งนัดครับ
คู่ต่อไปให้เพชรสามารถ
ท่านสรวิทย์สมพงศ์ครับ
ส่งมาให้เต็มหมื่นครับ
ท่านต้องยกย่องเลยแหละครับท่านนายอำเภอ
ส่งมาอีก 4,000 เพชรสามารถส่งมาอีก 4,000 ครับส่งมา
สรวิทย์สมพงศ์ครับ นี่เห็นคุณค่าของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
อีก 4,000 ครับ จะได้ลงตัว 20,000
ช่อง YouTube ยอดดำมวยสยามนี่ชื่นชมครับ
ทีมงานจากกาฬสินธุ์เนี่ยเดินทางมาก็โอ้โห
ท่าน
นี่เพชรอีสานผจญภัยยิม
สรวิทย์สมพงศ์นะครับท่านพ่อเมืองอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
เดินทางจากกาฬสินธุ์ จากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ยกที่ 3เริ่มครับ
ตามต่อยกที่3ครับ มาดูว่าทาง เพชรพระการมุมแดงครับน้ำเงินนี่ก็คือ
มวยไทย
เก่ง
มรดกไทย
กอสกุลแก้วครับ
มรดกโลก
มวยเล็กมวยเล็กแต่สู้กันสนุกนะ
อาจารย์สุนทรสุภลาแยกมากครับมวยคนนี้ เดินไปครับแสนเก่ง เพชรประการ ยังสูสีกันอยู่คู่นี้ ปั๊มตี เพชรประการตีโอ้โห
ดูสู้แล้วครับ สู้แล้วครับ
แรงทั้งคู่ครับคู่นี้ เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ
ทีมงาน อาจารย์ ทีมงานขอกาแฟสองที่ กาแฟสองที่
ยกที่ 3เลยครับ โอ้ยแข้งซ้ายครับ
แสนเก่ง
ทางด้านของ เก่งกอสกุลแก้วครับ
จับ
ดู
เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ คนละทีครับ กรรมการภาพดีแสนเก่งเตะซ้าย
พยายามลวงลำตัวครับ
เพชรประการตั้มโอ้โห
มาดูครับมาดูครับเสียบแล้วครับ
ซ้ายขวาขวาโอ้แสนเก่ง
เสียบแล้วครับ ทางด้านของเพชรพการครับมุมแดง
แสนเก่งสอสกุลแก้วมุมแดงครับ
โอ้โห
โอ้ล้มลงครับเพชรประการ
นี่ครับ ออกทรงแข็งแรงเลยครับทางด้านของ
มวยคู่นี้ กองเชียร์นี่ครับปลื้มเลยเดือดแน่นอน
เพชรพการครับ
โอ้ยจิตหัวใจ
ล็อกเข้าไป
โอ้ยจิตหัวใจ
น่าดูครับ ไม่ยอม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  แดงนี่จากชัยภูมิน้ำเงินนี่จากอุบลราชธานีครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
โอ้คู่นี้
มีเบียดมีเบียดมีเบียด
สนุกนะผมบอกว่าสนุกนะคู่นี้นะ นี่ครับ ชัยภูมิแดงน้ำเงินนี่จากอุบลราชธานีครับ บรรยากาศมวยภูธรนี่ ใครจัดก็มีความสุขนะครับ
ขอบคุณครับสต.โก้ คนหนุ่มรูปหล่อใจดีครับ
โอ้ หมดยกที
<laughs> หมดยกที่ 3 ครับหมดยกที่ 3 นี่ครับท่านผู้ชมท่าน
่ 3 ครับโอ้ แม่ยก3นี่มาแข็งแรงเลยครับทางด้านของ
ยินดีต้อนรับท่านดร.
เพชรพระการ
พิกิตศรีชนะครับเลขารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาถึงครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือดังๆครับขอเสียงปรบมือ ขอบคุณมากครับ นี่คือแม่งานวันนี้ ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ผ่านไป
นี่แฟนพันธุ์แท้
3 ยกเลยครับ
ติดตามมาตลอด
นี่ครับบรรยากาศ
นี่
นี่บรรยากาศภายใน เวทีมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมครับ ดูครับนี่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะครับต้องชื่นชมครับท่านนายอำเภอ นะแล้วก็อีกหลายๆท่านครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายๆตำบลของอำเภอกุดชุมครับร่วมกันสร้างสีสัน ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับในศึกบุญคุณลาน
ผู้ใหญ่บ้านหวนมาที่มุมผู้พูดด้วยผู้ใหญ่บ้านหวน
อำเภอกุดชุม ประจำปี
มาที่มุมผู้พูดด้วย
2565 ครับ
ผู้ใหญ่หวนดอนจันแดง มาที่นี่หน่อยนะครับมาที่นี่หน่อย
ต่อไปจะเป็นยกที่ 4ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่หวนครับเชิญครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แดงนี่ก็คือเพชรพระการ ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับนี่โดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวให้การสนับสนุน
ยกที่สี่พี่เลี้ยงออก
ส่วนมุมน้ำเงินก็คือเก่งกอสกุลแก้วครับทีมงานของอาจารย์เกียงศักดิ์แก้วเดชครับ
บอกโหดี
ยกที่4ครับ
อ้าวยกที่สี่ขึ้นมาครับ
ยก4ครับได้น้ำครับทางด้านเก่งครับ
เป็นอย่างนี้
พยายามที่จะคล้องในครับ
มรดกไทยมรดกโลก ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
อย่างแข็งแรงทางแข็งแรงครับ
ไปที่ไหนก็ไม่อายเขา
นี่ยกที่4ครับ แดงชัยภูมิน้ำเงินจากอุบลครับ
โอ้ยกที่สี่มาดีครับเป็นคู่เลย โอ้ ล้มลงครับ
เอาคืนครับ
ทั้งแสนเกตแล้วก็เพชรพการ
เอาคืนครับมานี่
วันนี้แฟนมวยมาเยอะจริงๆนะครับ
น้ำเงินนี่ได้ต้นน้ำแต่ว่า
มวยสดๆที่นี่ครับ
มาทางด้านของไอ้เจ้าเพชรประการพยายามเอาคืนครับ
ที่ ว่าการอำเภอกุดชุมของเราครับ
นี่ ล็อกแล้วเสียบครับ3
ศึกบนคนลาน
เมตรครับโอ้
กรรมการ
มาเป็นชุดครับ
สุนทรสุภราแย่ออกมา เดินเข้าไปครับแสนเก่งโอ้เป็นประการเตะซ้ายแสนเก่งตามไปซ้ายแทงตี ตี
คู่นี้ถือว่า
โอ้ แต่
ประกบออกมาแล้วนี่ถูกคู่นะถูกคู่
คู่นี้มี ทุนการศึกษาด้วย
ทางรูปร่างทางฝีมือ มาดูครับ
โอ้วางซ้ายนี่เลยเป็นประการแสนเก่งเป็นตัวบ้านให้
พยายามที่จะคล้องในถือว่าเป็นของเพชรประการนะ
จับ ตีได้หรือไม่โอ
ในนี่ถือว่าเป็นของเพชรประการครับมุมแดงครับ
้
แดงแดงไปทางนั้นลูก แดงแดง
กรรมการ
นะขออนุญาตประธานนิดนึงครับแดงแดงผิดมุม <laughs> ไปอยู่ให้ถูกมุมลูกอยู่ให้ถูกมุม
นี่ยกที่ 4ครับ
มวยหญิงครับท่านผู้ชมครับสวยที่สุด นี่
เดินเข้าไปแล้วแสนเก่ง
นี่โอ้ยแข้งครับ
วางแข้งขวาเป็นประการว่าไงตี
มาดูอาวุธที่แก ออกหนักๆออกแน่นๆครับทางด้านของเพชรพระการ
โอ้ ตามได้ไหมตีได้ไหม
รวบแล้วครับ
แสนเก่งตีเข้าไป
รวบแล้วครับ
เป็นประการก็โต้กลับ
อาจารย์สุนทรศรีโบราครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที
ให้
ยกที่สี่มานี่เนี่ยเดินแล้วครับ โอ้โหแม่วางแข้งทีนี้
เอา
เป็นประการแสนเก่งตามไปแสนเก่งไล่บี้เลยไม่ยอมแพ้แสนเก่ง ล็อก ตีได้หรือไม่
มวยเข่าครับมวยเข่าครับ
ตียังแทงอยู่
มาขึ้นทางนี้คนนี้
มวยเข่าครับ
โอ้
โอ้แฟนมวยฮือฮาเลยครับ
มวยคู่นี้ หมดยกครับ
ไปขึ้นทางนู้น
โอ้แฟนมวยฮือฮาเลยครับ
คนละมุมคนละมุม น้ำเงินมาขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ บนน้ำเงินนี่อยู่ทางขวามือ ขวามือ นี่ครับมุมน้ำเงินครับมวยหญิงครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขึ้นมาแล้ว
นี่ครับทางด้านของเพชรพระการครับ
นี่คือคู่ต่อกร
น้ำเงินครับเก่งกอสกุลแก้วครับ
เป็นคู่มวยที่แฟนมวยต้องติดตามครับ
ดูบรรยากาศครับ ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ ยึดถือกันมาหลายปีครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด
อ่านแล้ว
แต่ว่าท่านพ่อเมืองครับเล็งเห็น ศิลปะประจำชาติครับแม่ก็จัดมวยดีจัดมวยฟรีให้ดูเลยครับ
คู่หลังจากมวยหญิงเสร็จก็จะเป็นคู่พิธีการ
นี่ครับปราสาท
เฮ้ย
สวยงามเลยทีเดียวครับ
เปลี่ยนเทินครับพี่หลิมมาดิครับโอ้โหสจขวัญใจมหาชนสจหลิมมาแล้วเนี่ยโอ้โหทางเลิงนกทาเลิงนกทาเลิงนกทาโอ้โหของแท้
เอา ต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายนะครับ
โอ้
แฟนมวยนี่ถือว่าโอ้ทั่วทุกสารทิศเลยครับ
ยนักมวยนึกว่าใคร นี่
หนุ่มก๊อฟสายมูลสนุกเกอร์ขับเสียยาจันทเบี้ยวครับโปรโมเตอร์ประกบรายการมวยนัดนี้ครับ
ยกสุดท้ายครับยกที่5
ยกสุดท้ายครับ มาดูว่าทางมุมแดงครับ
ผมต้องขอขอบคุณท่านสจลิมจากเรนุคาด้วย
เพชรพระการ
ยกสุดท้ายครับ
ทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับ
ผู้ใหญ่สงวนศิษย์กำนันบุญท้อง
มีอะไรก็เอามาให้หมดครับมวยคู่นี้แสนเก่ง
มาดูครับแก เร่งเครื่องเลยครับ
กับเพชรพการ เพชรพการเตะซ้ายเตะวางซ้าย กรรมการแยก เดินเข้าไปครับแสนเก่งเพชรประการวนแล้ว เพชรประการเพชรประการวางซ้าย
นี่ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้าย
โอ้
มาพี่เลี้ยง
วันนี้แฟนมวยเยอะมากครับท่านสมิงดำ
โอ้นี่เด็ก
แฟนมวยทั่วทุกสารทิศมา
ต้องว่ามวยเด็กๆนี่มัน ผ้าขาวครับ
ที่นี่
ไม่รู้ราคานะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าใครเป็นต่อไปรอง
บ
แม่เพชรประการสมบูรณ์
ครับแกก็ทำหน้าที่ของแก
ลากรและส่วนยกกำลังตั้งรายชื่อ
ทั้งคู่แหละครับ
ผู้พิธีการนะครับ
ยกสุดท้ายครับ
แสนเก่งตามมาไปเพชรการโต้กลับทันที
ครับ
โอ้กรรมการสุนทรศรีโบรา แยกออก แสนเก่งเดินครับ แสนเก่งว่าไงเพชรการเตะซ้าย แสนเก่งเข้าไปปั้มตีได้หรือไม่แทงแทงโอ้โห
ไม่สนครับ ไอ้เจ้าเพชรประการนี่ไม่สนครับ คือ
แฟนมวย โอ้สนุกมากครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน นายอำเภอกุดชุมของเราครับท่านสาริสมพงศ์ พร้อมด้วยดร.พิจิตรศรีชนะ
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ
เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
เพชรประการทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับมุมแดง
วัฒนธรรมพร้อมด้วยท่านนายก
น้ำเงินเก่งกอสกุลแก้วครับ
เทศมนตรี เทศบาลกุดชุมพัฒนานะครับท่านมงคลชิตตา จัดให้พี่น้องได้ชมครับคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนหมดยกที่ 5 ครับ
หมดยกสุดท้าย
โอ้ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักมวยคู่นี้ด้วยครับ
ครับ
เอา เดี๋ยวรอผลครับเดี๋ยวรอผลครับ
หมดยกสุดท้าย ครับผมแจ้งนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พลากร นครยก
แล้วก็
นะครับคู่ต่อไปนี้เป็นคู่เปิดงานแล้ว
ชูไปที่ มุมน้ำเงินครับ
รับเชิญมาพิธีเลย
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำสยามต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณครับ
เชิญบนพระพิธีเลยนะครับเดี๋ยวผม ครับ